บ่มีอยู่ในกระเป๋า
นี่การเลี้ยงไก่ป่าแบบ ปล่อยครับเลี้ยงไก่ป่าให้เชื่องครับ เลี้ยงไก่ป่าให้นิ่งครับ ก็ก็นิ่งครับบ่ เพรียวบ่แห่ไปไหนครับ แล้วก็บ่ต้องผูกขาบ่ต้องเฮ็ดกรงครับ เลี้ยงปล่อยหากินตามธรรมชาติ ยามแลงก็ให้ข้าวเปลือกยามเช้าก็ลงจากคอนก็ให้ข้าวเปลือก ก่อนขึ้นคอนยามแลงก็ให้ข้าวเปลือกแบบนี้แหละครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับเลือดร้อยครับแม่เป็นไก่ต่อพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ อ่าทางเราอ่าทางพุ่นแหละ อ่านาคำใหญ่ ครับ บ้านก่องนายูง ครับอยู่ในเขต อ่า ป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสมครับ นี่คือการเลี้ยงแบบปล่อยครับนี่คือไก่ป่าครับ อ่าเลี้ยงแบบ ปล่อยธรรมชาติครับ นี่ครับไก่จะนิ่งครับผมนี่คือครับ ไก่จะนิ่งครับ ลักษณะของไก่ป่าเบิ่งหางก็รู้ครับหางสิเป็นเอ่อคล้ายๆใบพัด ก็มีอยู่ห้าเส้นครับ ขนหางใบพัดมีอยู่ห้าเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหางไชอยู่สองเส้นครับ ครับเบิ่งคักนะครับให้เบิ่งครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะนิ้วแฝดครับเป็นตัวนี้สิบนิ้วครับ สังเกตดูดีๆที่ที่ที่นิ้วเป็นสิบนิ้วครับข้างหลังสองนิ้วข้างหน้าสามครับ ข้างละห้าครับเป็นรวมสองขาก็สิบนิ้วครับ นี่ครับ ก็เป็นไก่ป่าตัวนี้เป็นอ่าหูสิออกแต้มสีขาวๆแหน่จักหน่อยแต่บ่บ่ขาวปานใด ลักษณะอกก็ออกสีอกสีหนึ่งแดงๆครับ ครับ ลักษณะออกสีแดงส่วนส่วนตัวนั้นเป็นไก่ป่าน้ำโสมครับ แม่เป็นไก่ต่อพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับอ่าหูสีออก สีขาวๆแหน่ครับนะครับ นะครับ ลักษณะตัวผู้ตัวนั้นก็เป็นลูกเอ่อเป็นไก่หนุ่มครับเพิ่งใหญ่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้แม่เป็นไก่ต่อพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ ค่อนข้างจะเชื่องแล้วก็จะนิ่งครับ ลักษณะการย่างการหยังสิบ่คือไก่ป่าทั่วไปครับ เนี่ยเขาก็จะมีคงลักษณะการเดินของไก่ป่าทั่วไปแหละครับ ตัวนี้นะครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ส่วนส่วนตัวนี้คือ หมู่มันผมกับจับขังไว้อยู่หกตัวครับ แต่ว่าตัวนี้ผมปล่อยครับ ผมจับบ่ได้ แต่ว่าใหญ่ไวครับ ระหว่างตัวที่ขังกับตัวที่ปล่อยแตกต่างกันหลายครับ ตัวที่ปล่อยเนี่ยอ้วน แล้วก็ ใหญ่ไวครับ เพรียวครับ เพราะว่าผมเสี่ยงเบิ่งว่าตัวนี้ถ้าถ้าถ้า ถ้าตายก็คือตายครับว่าแมวกิน คือว่าลักษณะคือจำหน่ายจำหน่ายจำหน่ายออกจาก จาก จากอ่า จากลูกไก่แล้วครับบ่ให้ว่าบ่ได้นับว่า ให้เป็นลูกไก่ เพราะว่าผมทดลองเบิ่งครับว่ามันสิรอดบ่ก็รอดครับผม ตัวนี้ครับเป็นแม่เป็นไก่ป่าเอ่อพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าขนใบพัดข้างหลังมีอยู่ห้าเส้นหางไข่มีสองเส้นครับนี่ครับให้ดูครับ นี่คือลักษณะของไก่ป่าน้ำหนึ่งครับให้เบิ่งครับ นี่ครับไก่ป่าน้ำหนึ่งครับผมมีหลายรุ่นครับนี่ตัวนี้ ตัวที่ย่างไปนี่แหละเนี่ยครับนะครับทำไปแล้วครับ ตัวเดียวโดดๆครับ แต่ผมก็สิปล่อยหมู่มันอยู่ครับ แต่ว่าถ้าปล่อยออกมาก็ไม่เสี่ยงครับ เสี่ยงหลายว่ามันสิ ตายหรือบ่ตายครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็แม่นหมดครับ เป็นลูกไก่ มีลูกไก่ป่า น้ำหนึ่งแซมอยู่นำครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเนี่ยลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งแซมอยู่ แต่ตัวนี้คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ใหญ่แล้วครับตัวนี้ครับ ให้เบิ่งครับ นี่คือลักษณะไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ขอบคุณ ท่านใดเข้ามาเบิ่งก็ ก็ยินดีต้อนรับครับจั่งใดก็กด ไลค์กดติดตามให้เด้อครับ กด Subscribe ให้ผมแหน่ครับ นี่คือ ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ให้เบิ่งครับ ลักษณะการเลี้ยงของผมเป็นจั่งใดจั่งใดเลี้ยงจั่งใดให้ไก่นิ่งครับเลี้ยงจั่งใด ไก่บ่เพรียวครับ ก็ยามแลงเวลาผมถือข้าวเปลือกข้าวหยังก็ไก่กับป่าสิเข้ามาหาผมครับ สิแล่นมาหาผมครับ อ่า สิแล่นมาหาผม สิคุ้นเคยกับคนหลายครับ สิบ่ บ่ บ่เห็นคนแล้วก็สิแล่นหนีครับ ถ้ามันมีเทคนิคครับ ถ้าเราไปหาไก่แล้วเราอย่าสิไปไล่มัน ถ้าไล่เทื่อสองสามเทื่อนี่มันสิบ่เข้ามาเข้าใกล้ไก่ เข้า เข้า เข้าหา หา หาคนครับ นี่คือเทคนิคครับ อย่าไปไล่อย่าไปหยังเด็ดขาด ถ้าไปจาดไปไล่หรือว่าไปไล่ไป ไป ไป อ่า ค้อนไล่ตีหรือว่าไปจาดไปหยังมันสักอย่างนี่ มันสิบ่มาหาคนเลยครับ นี่คือลักษณะของการเลี้ยงไก่ ไก่ป่าโดยทั่วไป บ่ปือ บ่คือไก่ชนครับ ไก่ชนเราไล่ปานใดเป็นจั่งใดมันก็ มันก็กลับมาหาคนอยู่ดีครับ มันสิบ่แตกตื่น แต่ถ้าว่าไก่ป่านี่ไล่ปานใด ครั้งที่สองที่สามแล้วเข้าหาไก่น่ะมีแต่สิแล่นหนีครับ นั่นคือลักษณะการเลี้ยงไก่ป่า คือบ่ แต่ของผมนี่คือเลี้ยงไปครับ เวลาผมสิเอาข้าวเปลือกไปให้ไก่นี่ ไก่ป่าเห็นผมหิ้ว หิ้วถุงข้าวเปลือกนี่มันสิมาครับ มันสิมา ย่างเข้ามาหาคนครับ มันสิย่างเข้ามาหาคนเลยครับ ลักษณะการเลี้ยงก็ก็จะเป็นแบบนี้ มันมีเทคนิคการเลี้ยงหลายๆอย่างครับ อ่า เพราะว่าผมเลี้ยงครับ ทีนี้การขังผูกขาไก่นี่มันก็สิไปอีกอย่างหนึ่ง สำหรับผูกขาไก่นี่คือเอาไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่สำหรับผมเนี่ยบ่ค่อยมีเวลาในจุดนั้นครับผม ผมเลี้ยงแบบอนุรักษ์ขยายพันธุ์ครับ คือของผมมันเลี้ยงอนุรักษ์ขยายพันธุ์ครับ บ่ได้เลี้ยงแบบเพื่อ เพื่อล่าครับ บ่ได้เลี้ยงแบบเพื่อล่าเพื่อต่อครับ ผมเลี้ยงแบบอนุรักษ์ขยายพันธุ์ ส่วนไผอยากจะเอาไปเฮ็ดไก่ต่อ เฮ็ดไก่พ่อพันธุ์พ่อหยังก็ติดต่อมาได้ครับผม อ่า ครับผม แต่ของผมคือสาย สายหมานแท้ครับผม <coughs> คือ แน่นอนว่ามีเชื้อไก่ป่าแท้แน่นอนครับ ครับ นี่คือผมสิ <coughs> เขตแต่ละเขตผมสิโฟกัสไปที่ อ่า ไก่ให้นิ่ง เพราะว่าส่วนมากไก่ผมมันสินิ่งครับ นะครับ มันสินิ่งครับ แต่ตัวผู้ก็มีหลายครับ ครับ ครับ นั่นครับ เสียง เสียงค่อนข้าง ค่อนข้างจะเสียง เสียงป่าครับ ค่อนข้างจะเสียงป่าครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เข้าป่าอยู่ประมาณสามเดือนถึงเขา ถึงเขามาฝูงครับ อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้อกออกอกจะออกสีแดงๆครับ อ่าอกออกสีแดงๆครับ ตัวนี้ครับ ลักษณะให้เบิ่งแต่ผมจะโฟกัสไปที่ไก่ตัวนี้ครับเพราะว่าหนึ่งมันอ่าดูที่หางไก่ครับ ดูที่หางไก่ครับผมหางไก่ ไก่ ป่าเป็นจั่งใดไก่ต่อเป็นจั่งใดไก่แจ้เป็นจั่งใดครับ อันนี้คือผมสิโฟกัสไปที่ไก่ไก่ป่าตัวนี้ครับนี่ให้เบิ่งครับ นะครับ ก็จั่งใดกดไลก์กด ติดตามกดให้กำลังใจผมหน่อยเด้อครับผม นี่คืออ่าทางช่อง YouTube ของประเด็นจินพละครับ อ่าว่าด้วยเรื่องเลี้ยงไก่ป่าครับ เทคนิคการเลี้ยงไก่ป่าเลี้ยงจั่งใดก็เข้ามาเบิ่งครับผม หรือจั่งใดก็ สอบถามผมมาได้ครับผมให้คำแนะนำได้ครับ อ่าแต่ว่าโดยภาคปฏิบัติของผมแหละส่วนมากผมทฤทฤษฎีก็มีบ่ค่อยหลายปานใดครับเพราะว่าผมบ่ค่อยรู้ปานใดไก่ป่าครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะคลุกคลีกับไก่ป่าแท้แน่นอนครับ นี่ครับ เลี้ยงไก่ป่าครับผม